น้อมกราบนมัสการพ่อครูด้วยความเคารพยิ่ง
อ้าว
นมัสการสิกขมาศสิกขมา สมณะและสิกขมาศที่เคารพ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ วันนี้สุกัญญามโนบาลผู้วิจัยก็ขออนุญาต ถามคำถามพ่อครูต่อนะคะเมื่อวานนี้ ข้อที่หนึ่งจบไปแล้ว เนื่องจากเป็นคำถามที่เป็น กึ่ง กึ่งโครงสร้างนะคะที่สรุปนั้นถ้าเกิดท่านปัจฉาจะช่วยเพิ่มเติมอะไร ก็ได้นะคะในข้อสรุปที่เมื่อวานนี้นะคะ ก็ในเรื่องชีวิตเรื่องเกิดมาเพื่ออะไรเป้าหมายของชีวิตก็สรุปประเด็นที่พ่อครูได้ให้ ในเรื่องสัมมาทิฏฐิ สิบนะคะแล้วก็ ทุกทุกสิบแล้วก็ลักษณะของ อรหันต์อิสระผู้มีอิสระยิ่งสิบสองประการที่พ่อครูให้ไว้นะคะสุดท้ายก็คือรู้นรกสวรรค์นิพพานอันนั้นก็คือ จบลงท้ายด้วยว่าจะไป นิพพานหรือว่าจะ เป็นอรหันต์แล้วก็เป็นพระโพธิสัตว์ที่จะบำเพ็ญพระโพธิสัตว์ต่อนะคะนั้นวันนี้เราจะมีอยู่อีกสามข้อไม่ทราบว่า
อืม
ท่านสมณะจะให้ ท่านปัจจาจะให้ถามข้อไหนก่อนนะคะสองสามสี่
อ๋อ แล้วแต่พ่อพ่อจะมาปริ้นให้พ่อครูละ
จะ มีอะไร
<laughs> ข้อสองก็ตามนั้นเลยไหม
แล้วแต่พ่อครูไหมเจ้าค่ะ
อ่าก็ไล่ไปข้อสองก็ได้แล้วก็ค่อยสามข้อสี่ก็ได้ไม่ได้ตามลำดับก็ได้
<laughs>
กราบนิมนต์
อ้าวข้อสองเงื่อนไขที่จะประสบความสำเร็จในการมาเรียนรู้เรื่องชีวิตแบบองค์รวม กายจิตสังคมวิญญาณ ควรมีขั้นตอนอย่างไรเช่น แพลน ขั้นวางแผนเตรียมเรื่องการเรียนรู้จะทำอย่างไร Action ขั้นฝึกปฏิบัติเรียนรู้ใจตนทำอย่างไร Observe วิเคราะห์และวิวัฒน์ผลการเรียนรู้ใจตนทำอย่างไร Reflect ขั้นสะท้อนผลการเรียนรู้ชีวิตทำอย่างไร ก็ไล่เรียงมาก็ดีแล้วนี่มี plan มี action observe reflect นะก็ไล่มาดีแล้วนี่ นะ คนเราก็ควรมีแผนแต่อาตมาเนี่ยเป็นคนไม่มีแผน นะเป็นคนทำทุกอย่างกับปัจจุบัน แต่คนทั้งหลายเอาอย่างไม่ได้หรอกไม่ควร ควรจะวางแผนนั่นแหละ นะ ควรวางแผน ของคนแต่ละคนก็มันก็ไม่มีไม่เหมือนกัน วง วง วงวัฏฏะหรือวง รูทีน ของแต่ละคนก็ของใครของมัน มันก็มีรูทีนมีกิจวัตรอะไร ของใครของมันก็ต้องดูของตนเองว่า เรามีอะไร ในวงชีวิตของเราที่วนๆเกิดเช้าเช้าเกิดตื่นขึ้นมา แต่เช้าจนเย็น แต่ละวันแต่ละวันมันก็ซ้ำซาก วันนี้วันโน้นวันนี้มันอาจจะเปลี่ยนไปบ้างวันจันทร์ อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อะไรเงี้ยมันอาจจะมี รายละเอียดอะไรที่ต่างกันไปบ้าง แต่ของใครของใครมันอยู่ในสายของชีวิตแบบไหนมันก็ ไม่ออกไปนอกเท่าไหร่หรอก มันก็วาง ตามของตนเองที่มีเรามีรูทีนของเรา ของแต่ละคนก็ต้องตรวจรูทีนของตนเอง ว่าเรามีอะไรบ้างมันอาจจะแตกต่างกันไปบ้างตาม แต่ละวัน เกี่ยวข้องมันอาจจะไม่เที่ยงไม่เป๊ะอย่างวันเดียวรูทีนตรงกันหมดทุกวันก็อาจจะไม่ใช่อะไร มีรายละเอียดนิดๆหน่อยๆเพราะจะวางแผนเตรียมการเรียนรู้ ก็ การจะเรียนรู้เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องไปฟิกซ์ว่า เราเรียนรู้เรื่องนี้เรื่องนี้นี้ได้เรื่องอะไรก็แล้วแต่ ที่มาเผชิญกับเราในปัจจุบันนี้เราก็เรียนรู้ได้ ตลอดเวลา นะ การเรียนรู้เรียนไป หนึ่ง นะ สิ่งที่สัมผัส สิ่งที่เราเผชิญ นั่นแหละที่เราจะต้อง เรียนรู้ตั้งใจเรียนรู้เป็นความจริง สิ่งที่ยังไม่มาเผชิญ ยังไม่ปรากฏร่วม เป็นอนาคตเป็นการ คาดหวังเป็นการคาดเดาเป็นการ เก่งการกะอะไรอยู่เฉยๆมันก็เสียเวลา นะมันไม่เที่ยงหรอก นะ แต่เราพอมีปฏิภาณรู้ได้ว่าเอออันนี้นี่มัน มันน่าจะเข้ามาหาเราได้บ้างแต่อย่าไปยึดมั่นถือมั่นมัน เพราะการวางแผนนี่ก็ จะไปวางแผนยาวอย่าไปวางแผนมากมาย เอาปัจจุบันเป็นหลัก เอาปัจจุบันเป็นหลัก แผนของแต่ละคนถ้าเผื่อว่ามีปัจจุบันสั้นเท่าใด โดยไม่จำเป็นจะต้องห่วงอนาคต อดีตไม่ต้องห่วงเพราะว่าอดีตมันเป็นเรื่องเสร็จแล้วมันเป็นบทเรียน อดีตเป็นบทเรียนทุกคน น้องกูก็ใช้บทเรียนเป็นฐานที่ได้รับไปเรื่อยๆเพื่อที่จะ เผชิญกับปัจจุบันและอนาคตที่จะมาที่ไม่เที่ยงอาจจะแปลกจะใหม่ จะมีอะไรพิลึกพิลั่น ดีเยี่ยมร้ายแรง ร้ายกาจอะไรก็เราไม่รู้ได้ เพราะงั้นก็ ไม่ต้องไปวางแผนอะไรมาก นะเป็นแต่เพียงว่า เราตั้งใจรับในปัจจุบันอย่างที่ว่าและสรุป
คือทางโลกเขาเขาคิดว่าถ้าไม่มีแผนเนี่ย มันก็ไม่รู้จะเดินยังไงแล้ว คือถ้าไม่ได้ตามแผนนั้นก็ไม่ได้อีกฮะ
นั่นแหละมันจะทุกข์ ถ้าไปเก่งเก่งงั้นทุกข์จะต้องได้อย่างนี้อย่างนี้มันก็ทุกข์กันดิ เพราะเราจะบอกว่า หดเข้ามาสู่ปัจจุบันให้ได้มากที่สุด
มันต้องสร้างนิสัยหรือเปล่าฮะเพราะว่า
ต้องเรียนรู้ความจริงเลย เรียนรู้ความจริงเลย
คือ คือถ้าเราเป็นคนคน
เป็นนิสัยเลยไม่ใช่แค่นิสัย
คนวางแผนบ่อยๆเนี่ยมันเหมือนผมมีความรู้สึกว่า
นั่นแหละมันจะทุกข์มากโดยคนวางแผนบ่อยๆมันไม่ได้ตามแผนหรอก
น่าจะกลายเป็นคนแบบทุกข์
ได้บ้างไม่ได้บ้าง ก็ทุกๆสุขๆ
แล้วจะฝึกอยู่กับปัจจุบันยังไง
เออนี่แหละคุปัจจุบันเนี่ยแล้วเราก็
คือไม่ต้องวางแผนเลยมันก็ไม่ได้บางทีมันก็
แก้ไขกับปัจจุบัน แก้ไขกับปัจจุบันไป คือคนเรานี่ถ้าเผื่อว่าเราไปต้องการ ต้องการได้อย่างนี้มีอย่างนี้เป็นอย่างนี้อะไรมาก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 คุณก็จะต้องมีแผนมาก
อืมถ้าต้องการมาก
แต่ถ้าคุณไม่ มันไม่ต้องการอะไรมากแล้วชีวิตคน มีปัจจัยสี่ เสร็จแล้วก็มี เหตุปัจจัยที่จะ ยังชีวิตคุณมีหน้าที่มีการงานมีองค์ประกอบในชีวิตแต่ละ คนแต่ละคนน่ะ ชาวนาก็ชาวนาชาวไร่ชาวไร่ วิศวกรวิศวกร สื่อสารก็ คนสื่อสารคนก็แล้วแต่ หน้าที่การงานอะไรแต่ของใครอย่างอาตมาเนี่ยไม่ได้คิดอะไร ตื่นเช้าขึ้นมาก็สบายสบาย
อย่าง อย่างบางคนเป็นแม่ครัวเนี่ยฮะ
เออก็นั่นแหละก็
เขาต้องทำอาหารให้ทางบ้านกินเป็นอาทิตย์เขาก็ต้องคิดแผนการ
เออก็ทำอาหาร ไม่ต้องไปคิดมากหรอกเดี๋ยวก็มีเอ่อ
ว่า
โอ้ยว่าจะทำอันนี้อ้าววัตถุดิบมาดีๆใหม่ๆก็ต้องเจ๊งละ
อ๋อ อ๋อ
แวงแม่เออวางแผนไว้แม่เตรียมเครื่องเคียงเครื่องประกอบไปหมดอ้าวของใหม่มาต้องหาใหม่
อ๋อ
สวยอีกพอดี <laughs> ของใหม่ยังดีสดๆเลยโอ้โหฉ่ำๆเลย มันน่าจะต้องกินอันนี้ก่อนอันโน้น ล้มเลิกไปก่อนเสียเวลาเสียแรงเปล่า
มีโยมคนหนึ่งว่าต้องปรุง
ๆคนเราถ้าเผื่อว่าไม่มีอะไรมากติดยึดมากคุณต้องวางแผน
ไม่มี
ถ้าคุณไม่ติดไม่ยึดอะไรมากคุณไม่ต้องวางแผนมากหรอก
อืม อืม
มีอะไรจะปัจจุบันเผชิญตรงนี้เอาก็อันนี้ไปเรื่อยๆ
ได้แล้ว
มันจะง่าย เพราะงั้น action ฝึกปฏิบัติเรียนรู้ใจตน ไอ้นี่ต้องอ่านตลอดเวลาเลย action เนี่ย
อืม
ทุกขณะทุกเวลามี action ทั้งนั้นเลย
อืม
action reaction action reaction action reaction มันเป็นปกติ อ่า เป็นปฏิสัมพันธ์ปฏิสัมพัทธ์ action reaction อยู่ตลอดเวลา นะจะปฏิบัติฝึกอย่างไร ไอเรียนรู้ก็จะเรียนรู้ที่เราสัมผัสไง เมื่อเราสัมผัส นะ เราก็จะต้องปฏิบัติกับสิ่งที่เราสัมผัสนั้น นะ เพราะงั้นเราจะไปเก่ง เราไปหวังไปคิดแต่ว่าเราจะต้องสัมผัสกับอันนี้ได้สัมผัสกับอันนี้ได้สัมผัส
อืม
อะไรมาสัมผัสกับเรานั่นแหละจัดการกับมัน แล้วก็เรียนรู้ ใจเราต้องรับได้ทุกรุกทุกเหลี่ยมทุกมิติทุกประเด็นทุกแง่มา
ถ้ากลัวไปก่อนนี่
กลัวไปก่อนเราก็ทุกข์ ถ้าเราเผชิญเราก็จะเก่งโดยไม่ทุกข์
อืม
อย่าไป กลัว อ่าอย่าไปกลัวอะไรมาก
บางทีโจทย์นี้เราแบบแพ้บ่อยๆ
อ่า
กลัวอะไรเงี้ยเนี่ย
อ่า
คนนี้เราไม่ชอบใจไปทีไรก็ไม่ชอบใจ
นั่นแหละมันก็จะเป็นมีเรื่อง อ่าชอบหรือรัก
อ่า
นั่นก็ทุกข์แล้ว เผชิญเพราะงั้นจะเผชิญอะไรก็เป็นปัจจุบันเราก็ ที่จริงมันก็เป็นความจบของผู้ที่ทำได้นะผู้ที่ทำไม่ได้ก็พยายาม
อืม
เข้าใจว่า มันควรเป็นเช่นนี้ ต้องทำใจเช่นนี้ อะไรก็เอออันนั้น ไม่เกี่ยง
อืม
วิเคราะห์และวัดผลการเรียนรู้ใจตน เราก็รู้ความสำเร็จผล ว่าเมื่อเราเผชิญกับอะไร อย่างที่อธิบายอย่างที่พูดไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย เผชิญแล้วเราได้จัดการกับมัน มันเป็นมันเป็นยังไงจัดการไปแล้วมันเรียบร้อยจัดการไปแล้วเออมันเจริญงอกงาม จัดการไปแล้วมันล้มเหลว จัดการไปแล้ว โอ้เลวร้ายเลยอะไรเนี่ยเราก็ต้องดูโอ้ มันเป็นยังไง นะ โดยเฉพาะนี่แหละถามมาถูกดีแล้ว ผลการเรียนรู้ใจตน ข้างนอกมันไม่เที่ยงมันหยาบมันอะไรอะไรแตกต่างกันเยอะ ใจเรานี่ไม่ต้องไปหวั่นไหวกับ มันล้มเหลว อ่ามันได้ผล เออมันเจริญเกินคาดอะไรก็ตามใจก็ไม่ต้องไปวูบวาบกับมันรู้ความจริงตามความเป็นจริง เออตอนนี้เจริญเกินคาด เอออันนี้ก็ได้ผลตามที่ควรจะเป็น ตอนนี้โอ้โหเฟล ล้มเหลว ไม่ได้เรื่อง เสียหาย มันก็เป็นได้ทั้งนั้น นะ แต่แน่นอนคนเราไม่ต้องการความล้มเหลว ต้องการความเจริญ เจริญจะเกินคาดไม่เกินคาดก็ เอา ก็ตามรู้ผลที่ว่ามันเกิดจากเหตุ เออมันเกิดเจริญเกินคาดมันมาจากเหตุอะไร เราก็ได้รู้อ๋อ เออมันเจริญตามนี่ก็คนก็ควรจะมี ความเข้าใจแล้วว่าเออเราต้องทำอย่างนี้มันถึงจะเกิดผลอย่างนี้เจริญตามคาด แต่นี่มันเจริญเกินคาดแสดงว่ามีเหตุพิเศษอะไรมาแถมยังไง เราก็เรียนรู้เนี่ยเราก็จะได้ความรู้ฉลาดไปว่าเออมันเจริญ มันเจริญตามคาด เจริญเกินคาดเจริญตามคาด ล้มเหลว โอ้โหพังฉิบหายเลยโอ้โหก็รู้ไปตามจริง บางคนเราก็ได้บทเรียนว่าพังฉิบหายมันมีใครอยากให้เกิดนะแน่ๆอยู่แล้ว นะ ถ้ามันเจริญตามหมายก็ดีที่สุด เจริญเกินคาดก็เป็นลูกฟลุกอะไรก็แล้วแต่มันไม่แน่ไม่นอนเราก็ไม่ได้หวังอะไรมันเจริญเกินคาด นะ จะวัดผลอย่างไร วัดผลการเรียนรู้จะทำอย่างไร ก็ความจริงที่เราผ่านหรือเราไว้แล้ว วัดผลเอาก็ดูที่ว่าคุณได้เสียอะไรไงได้ยังไงเสียยังไง อันนี้ผลยังไงจะไปวัดยังไงวัดกันตามที่มันเป็นจริงที่คุณ ผ่านไปแล้ว มีผลไปแล้วก็วัดตามที่มันมี reflect อันนี้มันเป็นยังไงมันจะ ผลสะท้อนมาเนี่ยมันไม่แน่ไม่นอนนะ
อืม
อ๋อผลสะท้อนการผลการเรียนขั้นสะท้อนขั้นสะท้อนผลการเรียนรู้ชีวิต อ่าคุณก็ทำไปแล้ว ผลมันจบยังไงตรวจสอบได้อย่างนั้นอย่างนั้นแล้ว อ่า แล้วก็ เลือกเฟ้นคัด เอออย่างนี้ ผลสำเร็จที่ดีอย่างนี้ผลสำเร็จไม่ดี อ่าผลสำเร็จอย่างนี้ดีแล้วก็มาจากเหตุอะไรตามย้อนไปที่เรา เรียนรู้มาตั้งแต่บทต้นๆอ๋อมาจากเหตุนี้เราก็ได้ความรู้เราก็จำได้ มันก็เกิดการเรียนรู้แบบนี้ไปเรื่อยๆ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 อยู่ตลอดเวลา แล้วก็ได้ความรู้ มันก็เชี่ยวชาญ skill ก็ skill ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็วิจัยมาให้อธิบายก็ดีก็ง่ายดี ถ้าไม่วิจัยมาอาตมาต้องมาคิดพวกนี้ ขอบคุณ บอกจุดมาให้อธิบายได้ง่ายขึ้น ข้อสาม ความหมายและองค์ประกอบของหลักอริยสัจสี่ ความหมายและองค์ประกอบ ที่นำมาใช้ในชีวิต ประจำวันให้หมดทุกข์หมดโรคหมดปัญหา ได้ถูกตรง ได้อย่างไร พระพุทธเจ้าท่านย่นย่อเข้าไปหาจิต ข้างนอก จนกระทั่ง ละเอียดเข้ามาหาข้างในเรื่อยๆเรื่อยๆ ท่านก็ไปเริ่มที่จิตเพราะว่ามันจะทุกข์จะสุข จะหมดทุกข์ คำว่าหมดโรคของคนเนี่ย แล้วถ้าโรคทางกายคุณก็ต้องไปหาหมอ จะหมดปัญหาหรือไม่หมดปัญหาก็อยู่ที่หมอ
หมอก็ป่วยเหมือนกัน
<laughs> ทีนี้ทางโรคทางใจเราต้องรับผิดชอบเอง เมื่อเราได้เรียนรู้อริยสัจสี่ ทุกข์เกิดจากเหตุที่เรายึดมั่นถือมั่น หรือเป็นตัวตัณหา เป็นตัวอยากนั่นอยากนี่เมื่อคุณมีทิศทางของจิต อยากจะเป็นนั่นอยากได้งี้อยากอย่างงี้ คุณก็จะทุกข์ไปกับไอ้ตัวอยากนั้นเรื่อยๆแต่ถ้าคุณไม่ต้องไป อยากอย่างนี้อยากที่นี้อยากอย่างนี้ คุณไม่มีอะไรมาก คุณก็ ไม่ทุกข์มาก ชัดๆเลย เพราะงั้นถ้าเราเอาอยู่กับปัจจุบัน ได้อะไรเผชิญอะไรมีอะไรก็เป็นไปตามนั้นนะ แล้วเราก็ไปประกอบไปด้วยหรือปรุงแต่งไปด้วย หรือสม ก็ ก็ร่วม นะก็ร่วมกับสิ่งที่ควรจะเป็นสิ่งที่ เผชิญ สิ่งที่เป็นที่มีมาเผชิญกับเราแล้ว อะไรก็แล้วแต่ ซึ่งมันมีปฏิภาณประจำชีวิตเนี่ย คนเราก็รู้มีปฏิภาณรู้มีไหวพริบรู้ว่า ไอ้อย่างนี้มันไม่ควรจะไปอันนี้ไม่ควรจะทำอันนี้ไม่ควรจะเดินอันนี้ไม่ควรจะไปเผชิญ อันนี้เป็น ไหวพริบของคนเป็นสามัญอยู่แล้ว เอาแต่แค่ว่าเราไม่ควรไปเผชิญ อย่าไปเอาว่าอยากไปอย่างนี้อยากเป็นอย่างนี้อยากเป็นอย่างนี้ เอาแต่ควรว่าไม่ควรไปเผชิญอย่างนี้ไม่ควรเผชิญเผชิญได้ที่ควรนี้ สบายที่สุด ถ้าคุณไปตั้งความอยากอยากเลยนั่นแหละทุกข์ เพราะทุกอย่างมันจะเข้ามาสัมผัสกับเราอย่างเราจะเผชิญกับมันทุกอย่าง อะไรก็แล้วแต่มันเผชิญโดยเราไม่ต้องไปกำหนด แล้วก็ไปกำหนดหรือๆมากเองอย่ามาเผชิญข้านะเองอย่ามาผจญข้านะเองต้องห่างพ้นข้านะเราไปกำหนดมันได้เมื่อไหร่ มันเปิดมันไม่ได้เพราะงั้นเราก็เอาจริงสิ่งจริงที่มันเผชิญ แล้วก็แก้ไขปัญหาไปตามปัจจุบันที่เผชิญนั้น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 ง่ายที่สุด และเราจะเก่งที่สุดด้วย ถ้ายิ่งคุณเองจะต้องเผชิญอยู่ แต่ยังไม่พอยังไปอยากไปไอ้นี้อีกอยากนี้อีกอย่างนี้อีกก็หนักสิ โง่สิ บางคนอยากมีอะไรมากๆมากๆมากๆนั่นแหละ อยากเป็นอะไรมากๆอยากมีอะไรมากๆแม้แต่อยากมีความรู้มากๆมากๆทุกข์ทั้งนั้น จริงๆแล้วคนเราเนี่ยอย่างพวกเราเนี่ย เนี่ยทุกหน้าเลยเนี่ย มีความรู้พอแล้ว ไม่ต้องไปมากกว่านี้หรอก ปฏิบัติกับการเผชิญปัจจุบันนี้ จบแล้ว คนเอธิโอเปียคนที่อะไรโอ้โห มัน ไม่ค่อยมีความรู้อะไรในชีวิตเลย จะจับอะไรใส่ปากกินก็ไม่เป็นแล้วมันก็แย่ แต่คนอย่างพวกเราเนี่ยมันไม่ได้ไปถึงขนาดนั้น ไม่มีปัญหาอะไรมากหรอก ชีวิตมี จะพูดไปให้ลึกๆก็มันมี วิบาก เป็นรูทีน
เป็นรูทีนเหรอ
เออ อันนี้ลึกซึ้งนะ ชีวิตคนเนี่ยมันมีวิบากเป็นรูทีนอยู่แล้ว
คือต้องเจออยู่แล้ว
คุณจะไม่ตกต่ำไปเหมือนกับจะต้องไปอยู่เอธิโอเปียเพราะว่าคุณมีวิบากของคุณดีอยู่อย่างนี้ คนที่เอธิโอเปียจะมาอยู่อย่างคุณก็ไม่ได้ เขาไม่มีสิทธิ์มาเลยเพราะต้องถูกพระเจ้าสาปมาอยู่อย่างนั้น อันนี้อะไร
มาก็ทำกินไม่เป็นครับ
นะ
มาก็ทำกินไม่เป็น
ไม่เป็นอ่ะ เจอก็งงเหมือนกันยิ่งไปงงมากเพราะมันเยอะ นะ
เขาก็ต้องกลับไปที่เขา
อ่าใช่
เขามาอยู่ที่
ก็ปล่อยให้อยู่นั่งตายนอนตายอยู่กันก็ได้คนเอธิโอเปียมันยิ่งกว่าคน
ที่แรง แรงคอยจะกินศพ
มันยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉาน
ก็ไม่ช่วยกันนะฮะแรงมันคอยจะกินบอกนั่งยืนเฉยเลย
เออ เออเออ นั่นน่ะมันก็อย่างนั้นน่ะเพราะงั้นถึงบอกว่า พวกเราไม่ต้องไปกังวลมากเพราะว่าวิบากของพวกเรามันจะไม่เหมือนกับพวก ที่น่าสงสารพวกเอธิโอเปียอย่างที่ยกตัวอย่างเป็นต้น นะ แล้วก็คนที่บอกไปอย่างที่ไปตกอยู่ในสภาพอย่างคนเอธิโอเปียเนี่ย เขาไม่รู้เรื่องของเขาอะไรหรอก อย่างเทวนิยมก็บอกว่านะพระเจ้าเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าคุณมีบาปมีอะไรของคุณคุณก็ต้องรับไป
ให้มาอยู่
ก็คือวิบากเลยแต่เขาทางเทวนิยมเขาไม่รู้จักวิบากเขาว่าพระเจ้าเป็นพระประสงค์ของพระเจ้า ทีนี้ของพุทธ เราไม่ไปจำนนตรงเรื่องพระเจ้าเป็นผู้บัญเป็นผู้สั่งการแก้ แก้กรรมวิบากไม่ได้ ต้องพระเจ้าสั่งหมดเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าหมด ก็แก้ไม่ได้จำนนหมดอิสระเสรีภาพ แต่ของพระพุทธเจ้านั้นแก้ได้ไม่ใช่พระเจ้าไม่ได้มาเป็นเจ้าของ วิญญาณมาเจ้าของชีวิตเราเราพยายามพัฒนากรรมของเราแต่มันก็ไม่ง่ายเพราะเรามีวิบาก อยากได้เป็นพระอรหันต์เร็วๆมันก็ไม่ได้ คุณต้องเรียนไปตามลำดับศีลสมาธิปัญญาวิมุตติ แล้วคุณก็จะได้ หลักหลักเกณฑ์ของพระเจ้าไว้มีไว้หมดแล้ว สั้นที่สุดเร็วที่สุดตรงที่สุดคือศีลสมาธิปัญญา พวกไปหลับตาเป็นพวกตัดลัดช้าเสียเวลา ดีไม่ดีไม่บรรลุเอาเลยนิรันดร มาเรียนรู้ตามพระเจ้านี่ให้เป็นหลักต้นๆอย่าไปตะกละ เอาตาม ง่ายๆ หลักเกณฑ์อ้าว สัตว์เผชิญกับสัตว์ ศีลข้อที่หนึ่ง โดยเฉพาะเผชิญกับคนเกิดโลภโกรธหลงกับคนคนนี้ กับคนกลุ่มนี้ เราก็เรียนรู้เมื่อเผชิญอยู่คุณมีรูทีนมีชีวิตอยู่กับอันนี้ เราก็แก้ไขอันนี้หมดไป อันอื่นๆมัน เสร็จไปตามเลยได้อันนี้แล้ว เผชิญกับของ วัตถุหรือพืช ซึ่งมันไม่มีวิบากอะไร เผชิญกับคนกับสัตว์โดยเฉพาะคน วิบากมันหนักวิบากมันเยอะ มากเรื่อง แต่เผชิญกับคนกับของเขาตัวเราเองเป็นตัวหลัก จิตของเราเองเป็นตัวไปกำหนด ของไม่รู้เรื่องอ่ะพืชพันธุ์อะไรต่างๆมันก็ไม่รู้เรื่อง เราไปกำหนดมันเอง และสิ่งเหล่านี้เขามีเจ้าของ เขามีสิทธิ์แต่ละคนแต่ละคนวัตถุนี่ก็สิทธิ์ของเขาพืชผักอันนี้ก็สิทธิ์ของเขา ถ้าเราทำของเรามีของเรามันก็สิทธิ์ของเรา เพราะงั้นถ้าเราพึ่งตนเองสร้างเอง ในชีวิตนี้มีวัตถุหรือมีพืชพันธุ์ธัญญาหารชีวิตก็จบแล้วอ่ะ สบายจะตาย แต่มากเรื่องถูกหลอกไปจะต้องจะต้องมีเงินจะต้องมีเพชรมีพลอยจะต้องมีธนบัตรจะต้องมีอะไร ยุ่ง จิบหายเลย บางคนเราถ้ารู้จักชีวิตแล้วมันไม่มีอะไรมาก ไอ้ชีวิตของเราก็ยังไปพลังงานที่เหลือที่มันเคยฟุ้งซ่านนั่นแหละจะทำให้เราเกิดความฉลาด ยิ่งเราไม่ไปที่ได้ถูก กำหนด ความคิดพลังงาน ธาตุรู้ของเรา ถูกไปจองจำเอาไว้กับเรื่องนั้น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  มันก็เหมือนกับหม้อแบตเตอรี่มีสายอะไรที่ไปจุ่มย่ำจุ่มย่ำลงไปโอ้โหหมดเลยหม้อแบตเตอรี่ไม่เหลือเลย
ดูดพลังไปหมด
พลังถูกดูดทิ้งไปหมด แต่ถ้าเก็บเส้นพวกนั้นเข้ามาโอ้โหพลังเต็มหม้อเลย จะใช้อะไรก็ได้เต็มที่เลย เนี่ยถ้าเข้าใจอันนี้แล้วคนเราจะฟุ้งซ่านอย่าไปเทศอะไรมาอยู่กับ concentrate กับปัจจุบันนี้จด
อืม
จะมีพลังจะมีความฉลาดจะรู้จักความมีชีวิตดำเนินไปได้ง่ายสะดวก ความขัดข้องน้อยที่สุด จะบอกว่าไม่มีไม่ได้ความขัดข้อง
มันติดติดมันนิสัยมามันติดนิสัยมา
นั่นแหละมันโง่มาถูกหลอกมาแล้วก็อะไรมาแล้วมาแก้ไขซะ
มันชอบ ไปคิดอนาคต
อย่างที่พูดเนี่ยสรุปง่ายๆนะ ที่ถามว่า reflect ขั้นสะท้อนผลการเรียนรู้ชีวิตทำอย่างไรก็ผ่านมาจาก plan จาก action จาก observe แล้ว observe มันก็คือเข้าไปเผชิญแล้วเอาตัวเองเข้าไปเลย ไม่ใช่ไปดูแต่ของคนอื่น จาก action นะ ตัวเองจัดเป็นเองเลย เสร็จแล้วก็ observe ก็คือคนอื่นๆมีองค์ประกอบ ให้เราดูเราเห็นมันเอามาใช้เปรียบเทียบ เปรียบเทียบแล้วเราก็เลือกเฟ้นเอา อะไรที่ควรกับเราอะไรที่ควรกับเราอะไรไม่ควร ก็เลือกเฟ้นใช้